ให้นักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัดในหน้าที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาเติมคำตอบจากโจทย์ปัญหาค่ะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ 1. ณรงค์ซื้อปากกาชนิดเดียวกัน 8 ด้าม จ่ายเงิน 96 บาท ปากการาคาด้ามละเท่าใด ตรงนี้นะคะ เขาถามว่าปากการาคาด้ามละเท่าใด ตรงนี้ก็คือปากกา 1 ด้ามเนี่ยกี่บาท ทีนี้เราทราบว่า 8 ด้าม 96 บาท ถ้า 1 ด้ามแสดงว่าเราจะต้องจ่ายเงินน้อยกว่า 96 บาทถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่า 1 ด้ามกี่บาทนะคะ มันจ่ายน้อยลง ถ้าจ่ายน้อยลงเราจะนำไปหารนะคะ นำไปหารเราก็จะนำจำนวนเงินหารด้วยจำนวนปากกาค่ะ 96 หารด้วย 8 นะคะ 8 1 8 ลบกันเหลือ 1 ดึง 6 ลงมา เป็น 16 8 2 16 หารลงตัวพอดีนะคะ แสดงว่าปากการาคาด้ามละ 12 บาท แล้วก็ตอบเลย ตรงนี้นักเรียนเขียน 96 หาร 8 ไปด้วยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ลืมว่าคำตอบนี้คิดได้ยังไง หรือว่า 12 มาจากไหน 12 ก็มาจาก 96 หาร 8 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 อารีปั่นจักรยาน 3 ชั่วโมง ได้ระยะทาง 45 กิโลเมตร อารีใช้เวลาปั่นจักรยานเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร เฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร ตรงนี้ก็คือ 1 ชั่วโมงเนี่ยปั่นจักรยานได้กี่กิโลเมตร เขาบอกว่า 3 ชั่วโมงได้ 45 กิโลเมตร แสดงว่าถ้า 1 ชั่วโมงจะต้องได้น้อยกว่าหรือมากกว่า 45 กิโลเมตรคะ 1 ชั่วโมงก็จะได้ระยะทางน้อยกว่า 45 เพราะฉะนั้นเราจะนำระยะทางไปหารด้วยชั่วโมงที่ปั่นจักรยานนะคะ ก็จะเป็น 45 หาร 3 เราก็มาตั้งหารด้านข้างได้เลยค่ะ 3 1 3 ลบเหลือ 1 ดึง 5 ลงมากลายเป็น 15 3 5 15 หารลงตัวพอดีนะคะ ก็จะได้ผลหารคือ 15 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 15 กิโลเมตร ต่อไปข้อที่ 3 เบนวิ่งรอบสนามกีฬาแห่งหนึ่ง 8 รอบ แต่ละรอบวิ่งได้ระยะทาง 400 เมตร เบนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเท่าใด เบนเนี่ยวิ่ง 8 รอบนะคะ แต่ละรอบตรงเนี้ยหมายถึง 1 รอบเนี่ยได้ 400 เมตร ตรงนี้หมายความว่า 1 รอบเท่ากับ 400 เมตร ถ้า 8 รอบจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่า 400 เมตรคะ ถ้า 8 รอบระยะทางก็จะได้มากกว่า 400 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางมากกว่า ถ้ามากกว่าเราจะนำไปคูณ มากกว่าเราจะนำไปคูณนะคะ อย่าง 2 ข้อนี้นะคะ น้อยกว่า ด้ามเดียวน้อยกว่า 96 บาท น้อยกว่าก็จะนำไปหาร ข้อนี้ 1 ชั่วโมงได้น้อยกว่า 45 ก็จะนำไปหารนะคะ ถ้ามากกว่านำไปคูณ เราก็จะนำจำนวนที่วิ่งได้ 8 รอบนะคะ คูณกับระยะทางของ 1 รอบนั่นก็คือ 8 คูณ 400 เมตร เท่ากับ การคูณตัวเลขที่มีศูนย์ลงท้ายแบบนี้นะคะ นักเรียนใส่ศูนย์ไปเลยค่ะ 2 ตัว นี้นะคะ การคูณด้วยจำนวนตัวเดียว สามารถคูณแบบนี้ได้เลยค่ะ 8 4 32 เราก็เติมไปเลย ก็จะได้ผลคูณคือ 3,200 นะคะ ทีนี้หน่วยคืออะไร มาดูค่ะ เขาถามว่าเบนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดเท่าใด หน่วยของระยะทางคืออะไรคะ ในข้อนี้นะ หน่วยของระยะทางในข้อนี้คือหน่วยเป็นเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมไปว่าเมตรค่ะ ข้อ 3 ตอบ 3,200 เมตร ข้อที่ 4 ปลายแบ่งถั่วเขียว 35 กิโลกรัม ใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม ปลายจะต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบ แบ่งใส่ถุงนะคะ แบ่งใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม การแบ่งตรงนี้นะคะ รู้เลยนะคะ นักเรียนสามารถนำมาหารนะคะ 35 หาร 5 เท่ากับ ถ้าใครท่องสูตรคูณได้นะคะ ไม่ต้องตั้งหารก็ได้ 5 อะไรได้ 35 5 7 35 นะคะ ผลหารก็คือ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ก็จะตอบ 7 7 อะไรล่ะ ไปดูค่ะ คำถามคือ ปลายจะต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบ หน่วยเป็นใบนะคะ ข้อ 4 ตอบ 7 ใบ ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 นะคะ นักเรียนทำเอง เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ 5 ก๊อฟซื้อน้ำหวาน 6 ขวด ขวดละ 0.75 ลิตร ก๊อฟซื้อน้ำหวานกี่ลิตร ข้อที่ 6 ปลากระป๋อง 1 แพ็คมี 5 กระป๋อง ราคา 85 บาท คิดเป็นราคากระป๋องละกี่บาท ข้อที่ 7 ป้าติ๋วมีที่ดิน 150 ตารางวา ซึ่งกรมที่ดินกำหนดราคาประเมินตารางวาละ 4,000 บาท ที่ดินผืนนี้เมื่อคิดตามราคาประเมินจะมีราคาเท่าใด ลงมือทำได้เลยค่ะ หน้าที่ 3 นะคะ นักเรียนเขียนชื่อตัวเองนะคะ ไว้ข้างบนนะคะ ชื่อ